วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสความสงบและศรัทธา ณ วัดศรีอุทุมพร เดิมชาวบ้านเรียกว่าวัดวังเดื่อ หรือวัดหลวงพ่อจ้อย ตั้งอยู่เลขที่ 59 หมู่ 9 บ้านวังเดื่อ ตำบลหนองกรด อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ห่างจากตัวเมืองนครสวรรค์ประมาณ 25 กิโลเมตร สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2485 เป็นวัดที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ชาวจังหวัดนครสวรรค์ให้ความเคารพศรัทธา โดยมีหลวงพ่อจ้อยเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองปากน้ำโพ อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีอุทุมพร ท่านเป็นพระผู้เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณา เป็นพระนักพัฒนา ผู้ได้สมญานามว่า เทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ โดยที่สรีระธาตุขันธ์ไม่เน่าไม่เปื่อย ปัจจุบันทางวัดศรีอุทุมพร เก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อจ้อยไว้ในมณฑป จุดที่น่าสนใจภายในวัดมีด้วยกันทั้งหมด 5 จุดค่ะ คืออุโบสถลอยฟ้า พระมณฑป หอพระหอเทพ หอระฆังกรอง หอมีดเทพสัตตาวุธ และเจ้าแม่มัจฉาตะเคียนทอง จุดแรกอุโบสถลอยฟ้า เป็นพระอุโบสถสองชั้น มีเสา 100 ต้น บริเวณประตูทางเข้าจะเป็นรูปปั้น รูปหนุมานกำลังอ้าปาก ภายในอุโบสถประดับตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้น เครื่องเบญจรงค์ และกระเบื้องสีสันสวยงาม บริเวณเสาผนังและเพดาน เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศรีอุทุมพร ปฏิมากรรัตนมณี และชั้นบนประดิษฐานพระพุทธชินสีห์จำลอง และหลวงพ่อสุโขทัยสุขใจ จุดที่ 2 พระมณฑป ด้านหน้ามีซุ้มประตูและบันไดนาคทอดยาว ขนาบด้วยเจดีย์สีขาวสององค์ มีการปั้นลวดลายพร้อมแกะสลักสวยงามอ่อนช้อย ทั้งพญานาค ช้างสามเศียร เทพที่ยืนเฝ้าบันไดทางเดิน และยักษ์ที่เฝ้าประตูทางเข้า ภายในประดิษฐานพระพุทธชินสีห์เป็นพระประธาน มีรูปหล่อหลวงพ่อจ้อยขนาดเท่าองค์จริง มีโลงแก้วบรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อจ้อยให้กราบไหว้ หลวงพ่อจ้อยเป็นศิษย์สายสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี และมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง แสดงเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธประวัติ มีหอไตรเล็กรายล้อมสี่หอ เป็นที่เก็บพระคัมภีร์ พระไตรปิฎกทั้งสี่ทิศ ทิศละสองตู้ จุดที่ 3 หอพระหอเทพ หอระฆังกอง เป็นเรือนไม้สักทั้งหลัง ภายในมีระฆัง กอง พระพุทธรูปหยกเขียว หุ่นขี้ผึ้งเกจิอาจารย์ และองค์เทพต่างๆ ให้กราบไหว้ขอพร จุดที่ 4 หอมีด เทพสัตราวุธ ภายในมีมีดหมอที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีความยาว 9 เมตร น้ำหนัก 3,000 กิโลกรัม ใบมีดทำมาจากเหล็กกล้า ส่วนด้ามมีดทำมาจากต้นตะเคียนทอง อายุ 100 ปี ตัวตรงมีดมีอักขระ ผ่านการปลูกเสกมาเรียบร้อย เพื่อให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้มากราบไหว้ขอพรบูชา จุดที่ 5 เจ้าแม่มัจฉาตะเคียนทอง ทางกำนันตำบลวังม้า หมู่ที่ 5 ตำบลลาดยาว เล่าว่า นายอานนท์ นิ่มยี่สุน อาชีพหาปลา ฝันเห็นปลาสวายสีขาวเผือกว่ายมาติดแหขณะออกหาปลาใต้สะพาน ข้ามคลองวังม้า แต่ปรากฏว่าจู่ๆ ปลาที่ติดแหกลับกลายเป็นนางเงือก พร้อมกับพูดขอร้องให้ย้ายต้นตะเคียนทองที่อยู่ในคลองขึ้นมา เมื่อตื่นจากฝัน นายอานนท์จึงนำเรื่องราวไปบอกกำนัน และได้ค้นพบต้นตะเคียนทองอยู่ในน้ำจริงๆ จึงได้ทำพิธีอัญเชิญเคลื่อนย้ายมาเก็บรักษาไว้ในวัด พร้อมตั้งชื่อให้ว่าเจ้าแม่มัจฉาตะเคียนทอง และเป็นจุดที่ชาวบ้านมาขอโชคลาภอยู่เป็นประจำ วัดศรีอุทุมพร หรือวัดหลวงพ่อจ้อย จึงเป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่ต้องการมาเยือนนครสวรรค์ ไม่ว่าจะมาเพื่อกราบไหว้ขอพร สัมผัสความสงบ หรือชื่นชมพุทธศิลป์ ทุกท่านจะได้รับความประทับใจและความอิ่มเอมใจกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ